วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยฝากไปยังสภาทนายนะ วันๆยังมีข่าวมาเดี๋ยวจะลบชื่อจะถอนใบอนุญาตจะมาถอนอะไรมันมาถอนง่ายๆจะติดคุกกันเนี่ยมาถอนผมอะนะคุกรออยู่เนี่ย เข้าใจนะจ๊ะ พี่เดตรงไปตรงมา เอาเรื่องทนายตั้ม ทนายตั้มตอนนี้ก็โดนกล่าวหาว่าโกงลูกความ71 ล้าน นะโกงเป็นสันดานโกงเป็นปกติธุระ นะสภาทนายก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเร่งตรวจสอบมันจะไปตรวจสอบอะไรครับ เขายังไม่แจ้งข้อหาทนายตั้มเลยท่านนายกสภาทนายเวลาท่านไปออกทีวีอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวก็จะหาว่าท่านเอียงนะ ทนายตั้มถูกกล่าวหาเนี่ยเขายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาแล้วท่านจะไปลบชื่อลบอะไรก็ได้ยังไงล่ะประธานกรรมการบรรยาจะเที่ยวไปลบคนนั้นคนนี้แสดงว่าเอียงหรือเปล่า นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะการที่จะลงโทษทนายความทำผิดมรรยาทเนี่ยต้องมีศาลตัดสินก่อน เขาแค่ถูกกล่าวหาตำรวจยังไม่กล้าไปตำรวจยังไม่ได้ไปแจ้งข้อกล่าวหาทนายตั้มเลยว่ามีความผิดอะไรนะจะไปลงโทษอะไรเขาล่ะ นะจะไปรัดคิวจะปาดหน้ารีบเอามาตัดสินก่อนพักถอนใบอนุญาตไปก่อน นะแล้วก็มีข่าวออกมาท่านนายก ท่านต้องระมัดระวังเวลาท่านให้สัมภาษณ์ นะพี่วิเชียรนะเคารพรักกันนะผมไม่รู้จักพี่กันมานานแกก็เป็นเจ้าของบริษัททวงหนี้เหมือนเจ้าของบริษัททวงหนี้ เป็นผู้บรรยายวิชาทวงหนี้เหมือนผมเนี่ยสมัยก่อนแกก็เดินสายบรรยายแต่ตอนนี้แกไปแล้ว แกเป็นนายกสภาทนายแล้วแกก็ดูหล่อหน่อย พี่วิเชียร ทนายตั้มเนี่ยเขายังไม่ได้มีศาลตัดสินนะพี่จะ ไปลบชื่ออะไรเขาล่ะ พี่ต้องพูดความจริงในเวลาพี่ไปออกทีวีไม่ใช่ว่า พี่ไม่ชอบทนายโซเชียลเนี่ยแล้วไปเรียกเขาทนายโซเชียลมันเหมือนแบ่งแยก นะพี่มาจากการเลือกตั้ง ทุกคน สมาชิกสภาทนายเนี่ยไปเลือกท่านมาตรงไปตรงมาไม่เป็นไรพูดตรงๆ นะครับเดี๋ยวศาลตัดสินทนายตั้มจำคุกคดีถึงที่สุดอันนั้นนะสภาทนายถึงจะลบชื่อได้ถ้าต้องพูดตรงไปตรงมาเขายังไม่ถูกกล่าวหาจะไปลบชื่ออะไรเขาล่ะแล้วก็มีทนายชั้นผู้ใหญ่ที่เกลียดทนายตั้มก็โอ้โหสับเละเป็นทนายโจรอะไรต่างคือตอนเนี้ย ทนายตั้มกับพี่อ้อยเรายังไม่รู้เลยมันอะไรจริงอะไรเท็จ นะครับเพียงแต่ว่าพี่อ้อยแกก็พูดทุกวันนะผ่านรายการพี่สนธิ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4ว่าโกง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  โกง พี่อ้อยแกก็พูดอยู่คนเดียวก็เหลือแต่ทนายตั้มยังไม่ได้พูดทนายตั้มพูดอยู่ครั้งเดียวสองครั้งโหนกระแสกับอะไรว่ารายการของพี่ดนัย นะก็บอกว่าเป็นการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีพี่อ้อยกับทนายตั้มเนี่ย นะมันยังไม่มีใครตัดสินเลยนะคนหนึ่งบอกว่าโกงพี่อ้อยบอกว่าทนายตั้มโกงทนายตั้มบอกว่าให้โดยเสน่หา คดีมันยังไม่คืบหน้าเลยสอบพยานมาตั้งหลายวันแล้ว ยังไม่สามารถออกหมายเรียกหมายจับได้ก็แสดงให้เห็นว่าอะไรพยานหลักฐานมันยังไม่พอพยานหลักฐานมันยังไม่พอสมควรถ้าพยานหลักฐานพอสมควรมันถึงจะแจ้งข้อหาได้เป็นไปตามวิอาญามาตรา134เดี๋ยวพี่เดเปิดให้ดูเลย ให้ความรู้นะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะเดี๋ยวผมจะให้ความรู้เวลาท่านโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงแบบทนายตั้ม ท่านจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวพี่เดเปิดให้ฟังเปิดให้ดูนะ มาตรา134นะเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏตัวนะครับอยู่หน้าพนักงานสอบสวนแจ้งให้ทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำที่กล่าวหา แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา การแจ้งข้อหาผู้ต้องหานะครับการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดเห็นไหมในวรรคสองของวิอาญามาตรา134ไปอ่านครับ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะถูกกล่าวหาเหมือนกับทนายตั้ม การที่ตำรวจกองปราบยังไม่ได้แจ้งข้อหาทนายตั้มก็แสดงว่าอะไร พยานหลักฐานมันยังไม่พอ จบหรือยัง นี่คือการให้ความรู้ นะแต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะแต่ผมกำลังให้ความรู้ทางกฎหมายว่าการที่เขายังไม่ได้แจ้งข้อหาทนายตั้มก็คือว่าพยานหลักฐานยังไม่พอ ถ้าพยานหลักฐานพอแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนนะก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหา นี่นะครับการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิด เข้าใจยังเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจกองปราบยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทนายตั้มก็แสดงว่าอะไรพยานหลักฐานมันยังไม่พอ นะครับ เพราะไม่รู้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หาหรือว่าเป็นการอะไรเนี่ยเป็นการฉ้อโกง มีสัญญามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเช่นชวนลงทุนอย่างเงี้ยทำแพลตฟอร์มอะไรนี่แพลตฟอร์มลอตเตอรี่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องผิดสัญญาก็ได้ นะก็เป็นเรื่องทางแพ่ง สัญญาว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ในอนาคตแล้วไม่ทำ นะครับพอไม่ทำก็เป็นเรื่องเป็นการผิดคำมั่นสัญญาเหมือนเวลาเราไปกู้เงินแบงก์มาเนี่ย นะแบงก์เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณต้องจ่ายทุกเดือนนะเดือนละงวดคุณไปเช่าซื้อรถมาต้องจ่ายทุกเดือนนะค่าเช่าซื้อนะถึงเวลาคุณเบี้ยวไม่จ่ายค่างวดไม่ทำตามสัญญาหรือไปจ้างผู้รับเหมามาเนี่ยมาก่อสร้างบ้าน แล้วถึงเวลามันไม่ก่อสร้างบ้านแล้วก็ไม่คืนเงินเนี่ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าฉ้อโกงเขาเรียกว่าผิดสัญญา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยเขาดูแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องผิดสัญญาหรือเปล่า นะหรือเป็นเรื่องฉ้อโกงหรือเป็นเรื่อง ให้โดยเสน่หาในเมื่อพยานหลักฐานมันไม่พอก็แจ้งข้อหาไม่ได้ นะแต่เมื่อพี่อ้อยเนี่ยแกพูด นะว่าทนายตั้มไปโกงเงินแก71 ล้านแล้วแกพูดอยู่คนเดียวแล้วแกเป็นลูกความด้วยแล้วเงินมันเยอะ สังคมก็เลยมองว่าอะไร มองว่าเนี่ยทนายตั้มเนี่ยผิดไปแล้วตัดสินไปเรียบร้อยอันนี้ผมเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าทนายตั้มไปโกงเขาก็ต้องติดคุก พี่เดไม่อุ้มใครอยู่แล้วนี่เล่าให้ฟังให้ความรู้เพราะวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหา นะครับ นะครับเข้าใจนะ ทนายตั้ม นะ พี่อ้อยบอกทนายตั้มเอาเงินไป71 ล้านบอกว่าจะไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มลอตเตอรี่แล้วทำไม่ได้มัน ก็จะเป็นคดีแพ่ง นะครับนะมันจะเป็นคดีแพ่งคดีแพ่งจะไปออกหมายจับอะไรจะไปออกหมายเรียกอะไรออกไปออกมาเดี๋ยวทนายตั้มก็แทงสวนนะนี่ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะให้ความรู้ แต่ทนายตั้มจะโกงพี่อ้อยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบหรอกมันต้องรอพยานหลักฐาน นะครับส่วนทนายตั้มเนี่ยทำไมเขาไม่แถลงข่าวเขาจะแถลงทำไมนะ ครับเขาก็เตรียมสู้คดีไงเขาก็จะเอาหลักฐานต่างๆไปให้ตำรวจ นะอันดับแรกอะตำรวจต้องออกหมายเรียกเขาก่อนนะตำรวจออกไหม นะครับเข้าใจนะ ชัดเจนในการให้ความรู้ว่า เรา นะมีเราไปจ้างเขาเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์เราไปจ้างเขารับเหมาก่อสร้างถึงเวลาเขาไม่ทำและไม่คืนเงินอันนี้เขาเรียกว่าผิดสัญญาไม่ใช่ฉ้อโกงฉ้อโกงหมายความว่าไง เอาเงินไป71ล้านจากพี่อ้อย นะเอาเงินปุ๊บหายหนีเลยไม่ทำอะไรสักอย่างนะไม่ทำอะไรเลยอ่ะ นะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำอะไรไม่ต้องไปจ้างโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องอะไรเลยอย่างนี้เรียกว่าฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดเอาเงินเข้าไปแล้วทำไม่สำเร็จ เข้าใจไหมฮะ เอาเงินพี่อ้อยไป71ล้านแล้วทำไม่สำเร็จมันนี่คือผิดสัญญาทางแพ่ง ชัดเจนยัง เพราะฉะนั้นการที่กองปราบเนี่ยไม่รู้จะออกยังไม่ออกหมายจับหมายเรียกก็เพราะอะไรอ่ะ พยานหลักฐานยังไม่พอ ถ้าพอก็ต้องพอแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาตามวิทยามาตรา134ที่ผมบอกไว้แล้วนะไม่มีตำรวจที่ไหนหรอกพยานหลักฐานมัดแน่นมัดแน่นมัดแน่นแล้วไม่แจ้งข้อหาไอ้แบบนั้นก็เรียกว่าโกหก ชัดเจนนะ จุกรู นะใครฟังรายการพี่เดเนี่ยมันจะได้ความรู้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มเป็นคนดีทนายตั้มเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้คือการให้ความรู้ นะเพราะฉะนั้นคดีนี้มันต้องสู้กันอีกเยอะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคดีนี้มีการให้เงินให้ทอง71ล้านเนี่ยให้กันตั้งปีกว่า2ปีมาแล้วอะนะครับเอาเงินไปตั้งนานแล้ว ผ่านมาปี2ปีเนี่ยถ้าสมมติเป็นเรื่องฉ้อโกงเนี่ยนะครับมันก็จะขาดอายุความอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทนายตั้มเขา เพราะอะไรเอาเงินเข้ามาตั้งปี2ปี71ล้านแล้วทำไมเพิ่งมาแจ้งความตอนนี้ เข้าใจไหมครับ มันเกิน3เดือนก็ขาดอายุความแล้วเปิดเลยครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา96นี่ให้ความรู้นะวันหน้าคุณอาจจะโดนแจ้งความฉ้อโกงนะ คุณจะได้รู้ว่าพี่เดชเขาให้ความรู้ยังไงเรื่องอายุความประมวลกฎหมายอาญามาตรา96นะครับเขาบอกว่าอะไร ในคดีความผิดอันยอมความได้คดีฉ้อโกงถ้าผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน3เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความนี่ก็ขาดอายุความแล้ว ขาดอายุความ นะครับพอขาดอายุความแล้วเป็นไง ก็ไปดูมาตรา39นี่ให้ความรู้นะ จะได้ฉลาดไงบอกแล้วใคร มาตรา39ไปดูมาตรา39วิอาญา สิทธิในการนำคดีมาฟ้องศาลย่อมระงับไป นะครับนะ ในคดีความผิดต่อส่วนตัว นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะสิทธิในการนำคดีมาฟ้องศาลย่อมระงับไปเมื่อคดีขาดอายุความตามมาตรา39วงเล็บ6ไม่เปิดอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายตั้มเนี่ย นะครับเอาอะไรครับเอาเงินเข้ามาตั้งนานแล้วตั้ง2ปีแล้ว นะครับปี2ปีแล้วเพราะฉะนั้น เพิ่งมาแจ้งความภายหลังทนายตั้มเขาก็สามารถจะสู้ว่าเฮ้ยคุณรู้มาตั้งนานแล้วว่าผมโกงคุณ นะครับแล้วทำไมคุณเพิ่งมาแจ้งความเห็นนะ มันก็เป็นไงก็ขาดอายุความอีก เนี่ยพี่เดให้ความรู้อะวันหนึ่งคุณอาจจะแบบไปโกงเข้ามา นะถูกกล่าวหาว่าโกงแต่ปรากฏว่าโกงมา 3-4 ปีแล้วเพิ่งไปแจ้งความ นะแสดงว่าคุณรู้มานานแล้วเกิน3 เดือนก็ขาดอายุความก็จบแล้วก็ ผู้ต้องหาก็รอด อันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทนายตั้มนี่ผมให้ความรู้นะใครเป็นFC พี่เดชแม่งฉลาดหมดนะ เนี่ยสภาทนายบางคนถึงไม่ชอบนะพี่เดชมันมีเสน่ห์ตรงเนี้ยให้ความรู้แล้วก็แซะคนนั้นแซะคนนี้นะลีลาก็เหลือแดกก็แล้วนะเวลาจัดรายการก็คนดูเยอะสภาทนายก็คนดูน้อย นะก็หลายคนก็ยังบอกให้ลบชื่อพี่เดออกไปซะ มาพี่เดมันจัดรายการเก่งคนดูเยอะเลยบางคนก็ใส่ร้ายพี่เดไม่มีความรู้ทนายโซเชียลขาดองค์ความรู้โง่ ไม่เคยอ่านหนังสือกูอยากจะบอกนะครับเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมอ่านหนังสือนะเปิดหนังสือเลยเปิดตำรา แบบเนี้ยใส่ร้ายผมเนี่ยดูเปิดตำราคำพิพากษาเนี่ยแล้วอย่าลืมเนี่ยผมจบเนติบัณฑิตมาผมไม่ได้ไปซื้อมา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในสภาทนายความบางคนก็อิจฉาริษยาพี่เด อยากจะถอนใบอนุญาตมัน ถ้าพี่เดอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครมาสภาทนายเลยเพราะว่าพี่เดมันคุยสนุกนะหาว่าผมไม่มีความรู้ผมไม่อ่านตามเพจนะมี FC ก็ส่งเขาหาว่าพี่เดไม่มีความรู้นะ พูดกฎหมายผิดตรงไหนวะ นะไม่มีความรู้ไม่อะไรต่างๆไม่มีความรู้แล้วก็ จะเรียนจบกฎหมายได้ยังไงไม่มีความรู้จะจบเนติบัณฑิตได้ไงเนี่ยดูใส่ร้ายผม ขาดองค์ความรู้โง่นะทำอะไรผมก็อ้างตำราหมดทุกเล่ม นะครับอ้างตัวบทกฎหมายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคดีทนาย